สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียว หัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้ข้างหลังผมนี่ก็ เป็นต้นไผ่คือเก่าครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับพี่น้องมามาหาไผ่ไปปลูก ไผ่ก้อนนี่ข้างหลังผมเป็นขอๆน้อยๆสั้นๆนี่ นะครับจะไปปลูกไว้เพราะว่าผมปลูกไว้อยู่ป่าดงนาท่ามนะครับสวนป่าดงนาท่ามนี่ได้สี่ปีแล้วนะครับ บ่เคยมาแตะต้องมันเลยครับ ปล่อยไว้ตามประสาเลย ครับเดี๋ยวเป็นพระชินีได้เดี๋ยวผมสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งเบื่อเด้อพาพี่น้องไปเบิ่งแต่เรื่องไผ่ๆ <laughs> ครับ นี่ครับ นี่คือไผ่ชนิดนี้ก็คือ ไผ่น้ำเต้านะครับไผ่น้ำเต้านะครับ คล้ายๆกับไผ่จีนนะไผ่น้ำเต้าเป็นไผ่ของจีนบ่อะไรอย่าง คอสั้นๆป่องๆนี่แหละครับนี่เกินไผ่น้ำเต้านะครับ เป็นไผ่ประดับนะครับไผ่ประดับไผ่บารมีเคลื่อนไผ่ยังกะ ไผ่เสริมบารมีว่าซั่นแต่เป็นไผ่สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่น่าปลูกไว้หน้าบ้านหน้าเฮือนแล้วก็ ปลูกไว้เพื่อเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะครับนี่ไผ่น้ำเต้าของงามๆงามเตี้ยๆเราคิดแล้ว นี่ครับนอเพิ่งแท่งขึ้นมาใหม่นะครับนี่ นอเป็นแบบนี้ผมบ่เคยกินนะครับว่าขมหรือบ่ขมหรือจังไดนะครับแต่ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ว่าขมแน่นอน นี่ก็สี่ปีนะครับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสองลำ สิบสามลำครับ สิบสี่ สิบห้าก็ตัวใหม่นี่ครับ นี่คือตัวใหม่นะครับขนขนสิแล้วครับนี่ นี่นั่นขึ้นใหม่ ที่นี่การขยายพันธุ์นี่ผมก็สิเอามาผมเคยเอามาจากบ้านท่านนายกสำราญนะครับนี่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสโนนี่แหละครับ เอามาแบบนี้ครับพี่น้องนี่ ตัดมาแบบนี้เม็ดกิ่งออกหัก บ่ต้องต้อนนะครับไผ่นี่บ่ต้องต้อนหรือสิต้อนก็ได้นะครับแต่ว่านี่ผมสิตัดไปสีเลยนะครับไปปลูก ผมตัดมาจากท่านบ้านท่านนายกนะครับกับแบบนี้แหละครับ เมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับปีนี้ผมสิตัดไปปลูกครับนี่ เอากิ่งกิ่งที่ออกห่างห่างนี่ครับไปช่ำไว้ไปปลูกไว้พูนครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบกิ่งนะครับสิบกิ่งสิบเอ็ดสิบสองสิบสองกิ่งนะครับ ผมจะไปช่ำไว้นะครับเพื่อพี่น้องสนใจอยากได้ไปปลูกไว้หน้าบ้าน หรือว่าปลูกไว้ เพื่อความสวยงามนะครับเป็นสิริมงคลเป็นไผ่เสริมมงคลนะครับ ให้กับ บ้านเฮือนนะครับ ของามแห้งครับนี่ก็รอแคแลนี่งามน้อยๆก็เป็นขอคือกันครับ นี่คือไผ่น้ำเต้านะครับเป็นไผ่นาปลูกไว้ประดับบารมีประดับเฮือนประดับซ่าน ไผ่ปลูกไว้ทะเบิงเปิดเอาห่มนะครับเป็นห่มสูงก็ประมาณหกเมตร อย่างสูงนะครับอันนี้มันอยู่ใน เอ่ออยู่กับต้นซ้ำซาต้นอะไรหลายอย่างนะครับ นี่ครับไปเฮ็ดไม้เท่าซักไม้เท่าคือทั้งจีนเพิ่นเล่นหน้าเพิ่นเฮ็ดนะ ตัวนี้เฮ็ดขาเตียงขาโต๊ะขาเฟอร์นิเจอร์ได้งามๆเลยครับนี่ สี่ปีผ่านไปครับปีนี้ผมสิไปขยายพันธุ์ไว้นะครับเพื่อพี่น้องสนใจทักมานะครับเด้ออยากได้ไผ่น้ำเต้าไว้ถ้าปลูกในบ้านในเฮือน ครับเป็นเรื่องของไผ่นะครับเนาะ เรื่องของไผ่ไผ่ นี่ครับคือกิ่งที่ เตรียมไปไปช่ำนะครับไปช่ำกิ่งไผ่น้ำเต้านะครับเตรียมไปช่ำ อันนี้อาจจะออกสายอยู่นะครับหากมันนั่นไปแล้ว หากมันออกไปก่อนแล้วนะครับ ต้องตัดหากออกก่อน กิ่งที่น่าช่ำที่สุดก็คือกิ่งที่กำลังออกหากใหม่ๆนะครับ ใส่เนาะเห็นอยู่เมื่อกี้ นี่แบบนี้ครับนี่ กิ่งที่น่าช่ำนะครับเนาะ นี่ก็ยังได้อยู่นะครับยังได้บ่ทันแห้งแห้ง นี่ครับแบบนี้นี่ อาจสิอ่อนไปแน่นะครับ กิ่งที่น่าช่ำนะครับนี่ครับแบบนี้ตุบุติบินี่ กำลังออกหากใหม่นี่อันนี้ติดชั่วเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็เสี่ยงแน่นะครับแต่ว่าก็ บ่เป็นหยังครับเสี่ยงกับมาตัดเอาใหม่เดี๋ยวมันมีต้นใหม่นะครับนี่นี่อันนี้ได้แน่นอนครับผม มีต้นใหม่อีกอยู่ รุ่นนี้ได้นะครับนี่ กิ่งอ่อนๆนุ่มๆนี่ได้นะครับแต่ว่าแข็งไปแล้วแก่ไปแล้วนี่บ่บ่รับประกันนะครับว่าสิออกนอก เอ่อนี่คือลำต้นนะครับที่ปลายมันปลายมันเสียหายปลายมันตายนะครับเนาะ แต่ว่ามามึงเด้อครับแกนใหม่นี่ครับ นี่คือเนื้อใหม่ ไผ่น้ำเต้านะครับ แข็งแรงครับหนา นี่ครับโปหนึ่งเลยนะครับนี่ โปหนึ่งจากเส้นเหรอ <laughs> นี่ครับประมาณสองเส้นนะครับ โปหนึ่งแม่นบ่ มันนะครับ คอที่ครับแข็งแรงคอที่นี่ครับขันหม้อไม่กั้นอ่าถ้าสแลกหรือว่าอาบน้ำเกลือดีๆนะครับอาจ ยากันหมอนกันยังดีๆนี่ ใส่ได้ทนนะครับเป็นไม้ประดับได้ นะครับตั้งไว้สิปุ๊บ เป็นร้านอาหารพวกแล้วแต่ประดิษฐ์ได้นะครับ ทาสีทาเสร็จลงไปก็เอาหลอดไฟมาใส่แจงฟืบฝับฟืบฝับผุนแล้วเพิ่น แล้วแต่นะครับวันนี้ผมก็สิตัดไปไว้เพื่อให้เป็น ไม้ประดับหรือว่าแนวประดับใน เล่นๆนะครับหัดเฮ็ดนะครับแกะสลักเล่นๆนะครับ ถ้าแม่นคอมันใหญ่กว้างกว่านี้มันก็สิตัดเป็น รูป อย่างล่ะถ้วยกาแฟก็ได้นะครับผมไปกว้างออกอีกนะครับตัดปุ๊บนี่ถ้วยกาแฟน้อยๆนะครับ แต่ลำมันต้องใหญ่กว่านี้นะครับ ครับเป็นเรื่องของไผ่แต่ว่า ไผ่ที่น่าสนใจแห้งนะครับ สวยงามครับบ่มีนะครับหายากคือกันไผ่นี่ เดี๋ยวสิต้อนไปให้พี่น้องเด้อขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ช่องคนกับป่าวสันดาวเทียมครับผมสวัสดีครับ